สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ว่างเว้นจากภารกิจหลักแล้วพี่น้องได้โอกาสมาเลาะแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ไปไกลหรอกครับหากินใกล้บ้านพี่น้อง มาหาหญ้าให้ตั๊กแตนครับมาพ่อฟาร์มเพิ่นพี่น้องครับเนี่ยเพิ่นเขียนป้ายไว้หน้าฟาร์มก็เป็นฟาร์มหมูป่าเนาะพี่น้องก็สิขออนุญาตถ่ายคลิปไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมได้เบิ่งคือเก่าละครับนี่ บ่รู้มาก่อนเลยว่าพี่น้องบ้านเจ้าของเพิ่นสิมีฟาร์มหมูป่าพุ่นแม่พี่น้องครับนี่ เข้าไปเบิ่งของเราแล้วก็อลังการอยู่เด้พี่น้องมีหลายหลายโตครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปเบิ่งน้ำเพิ่นพุ่นล่ะครับไปหาเจ้าของแล้วก่อนไปถามข้าวถามเขาแล้วก่อนพี่น้องครับ ของเรานี่ก็สิเน้นเป็นบ้านสวนเกษตรผสมผสานเด้พี่น้อง ปลูกผลไม้รากไม้ไว้หลายหลาย บ้านโมเดิร์นเราก็งามเด้ครับพุ่นน่ะบ้านนอกดาวแล้วว่ะ เฮ็ดอปเปาะโอ้สวยน่ารักอยู่ครับบ้านเรานี่ก็ได้ นี่ครับแล้ว ล้อมหัวคอนกรีตไว้กันหมูป่าแล้วออกไปทางนอกพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของเราสิอยู่ทางใดเป็นน้ำหาเราก่อน พุ่นน่ะครับพืชผักสวนครัวผลไม้รากไม้แล้วอ่ะ ที่หน่วยบ่ต้องเน้นปลูกขายพี่น้องเน้นปลูกกินเองครับเหลือก็ค่อยแจกจ่ายค่อยขาย นี่เข้ามานี่ก็สิเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งนี่คาดว่าเราสิเอามาให้หมูเราละพี่น้อง ไปทางไหนเนาะเจ้าของเรานี่เนาะ เรากำลังก่อสร้างอยู่ได้พี่น้องเดี๋ยวโอ้ยพ่อเจ้าของเราแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นไปหาเจ้าของเราก่อนครับนี่ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ตามุเนาะแนะนำซื้ออย่างเป็นทางการในท่านผู้ชมรู้จักในตาเจ้า
ครับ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  ครับ ผมชื่อตะมูครับ
บ้านนี้ยังเนี่ยตา
บ้านเพชรตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
เป็นเจ้าของฟาร์มยังก็ว่ากันผมอ่านบอก
เจ้าของฟาร์มวีระพรฟาร์มหมูป่า
วีรพรฟาร์มหมูป่า
ครับ
บ้านเพชรเขาเนี่ยเนาะ
ครับครับ
ตั้งมาจะโดนเราตีตาเรียกมาจะโดนเราตี
บอกผมก็เลี้ยงได้สี่ห้าเดือนเนี่ย
โอ
ผมก็เริ่มต้น
้ผมก็เริ่มตีสันแสดงว่าผมเห็นไว้อยู่ด้วยสันเนี่ยเนาะมันว่า
เออ <laughs> เห็นไว้อยู่
โอ้
ผมก็เริ่ม
ได้แนวคิดแบบไหนค่อยอยากเรียกหมูป่าตา
โอ้ยคือจากเลี้ยงว่าเศรษฐกิจมันจะเฮ็ดอันใดดีก็ ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายสู้บ่ไหวนะ
ครับ
เลี้ยงหมูป่าก็สบายนะ
โอ้
เกี่ยหำคาบเดียว
เกียร์ห้ำครับเดียว
เออ
ไปศึกษาเริ่มต้นมาจะใส่ครับค่อยขึ้นเอา
เอาลูกชายด้วย
อื
มีเพจของเขาอยู่เขาก็เลยมาแนะนำให้
ม โอ้เพิ่นก็เลยแนะนำให้พ่อเลี้ยงเลย
พอเฮ็ด เออ
ในตอนนี้มีหมูจากตัวเนี่ยตาไหน
ไอ้หมูแม่พันธุ์มีอยู่แปดตัวหมูพ่อพันธุ์อีกสองตัว
ลูกเด้มีบ่
ลูกมัน เจ็ดตัวชุมหนึ่งสิบกว่าโลนี่แหละ
โอ้แสดงว่าลายด้วยสันไปตาว่ากันไปชมกันไปเนาะไอ้ข้อกัน
เออ เออนี่
นี่เด้เป็นข้ออีหยังไม่เฮ็ดอลังการแท้ครับนี่แม่
นี่ อันนี้พอพันธุ์ไอ้
โอ้พ่อพันธุ์
ทวีโชค
พ่อพันธุ์ทวีโชคใช่ละตัวเพิ่นน่ะ
ของ เออ
โอ้
นี่
อย่าพี่น้องดำขึ้นลื่นอยู่ตัวบางใหญ่
ของภาคเหนือของผสม
โอ
เหมยซัน้มา
โอ้ลูกครึ่งเมษานทีเนี่ย
เออลูกครึ่งเหมยซัน
เดี๋ยวพี่น้อง เราเฮ็ดคอกคอนกรีตพี่ได้พี่น้องนอนอูรูอยู่ป้าดพอพันตัวบางใหญ่ เบิ่งตาเพิ่นรู้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกล้อง
เดี๋ยวมึงกล้องไปเลย
เพิ่น เพิ่นบ่เคยมีผู้ใดมาถ่ายคลิปมันบ่ตานี่
โอ้บ่แล้ว
โอ้ต้องแยกเป็นสัดส่วนแยกเป็นพ่อพันธุ์เป็นแม่พันธุ์ไว้ติเนี่ย
เออ เออนี่แม่พันธุ์
โอ้ยเฮ็ดคอกใหม่ๆแล้วนี่แม่ตา
ผมก็เริ่มเฮ็ดดีแล้วเพราะท่านได้เอาของมาอ้ยู่ซุ่มบุญถึงเอาของมาพี่ละ
โอ โอ้ชมอยู่ในคอกรวมอยู่
อืม
อันนี้ก็เป็นคอกขยายที่เนี่ยโครงการน่ะโอ้บอกพี่น้องเรา
พ่อขยาย
ทำอิฐบอกยางดีพุ่นเด้อันนี้เด้คอกยังเนี่ย
นี่ทับ ทับพ่อทวีโชคของ
โอ้อันนี้เป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์
โอ้พุ่นน่ะครับพุ่นนั่งโคโมอยู่พุ่นพี่น้อง
น้องไหมน้องไหม
โอ้ซื้อน้องเมย
ไหม
โอ้เพิ่นมักเสียน้ำติดตามเป็นอ่างอย่างนี้
โอ้มันมักแช่น้ำแล้วมันมีท้องอ่ะ
โอ้เป็นอ่างน้ำ
เอออ่างน้ำ
นี่แม่พันธุ์นี่มีจากตัวก็ตาว่าขนาด
แม่พันธุ์มี แปดตัว
แปดตัวนี่โอ้หมูป้านเป็นจังซี่ตีตา
มันชื่อละมันกันหมูป่ามันสิบ่คือหมูกี้เด้
โอ
หมูกี้มันสิท้องยัน
้ โอ้อันนี้หมูป่า
เออหางงอ
พันธุ์แท้พันธุ์แท้เราแม่นบ่ครับ
ของแท้ล่ะชุ่มหน้ายาวค้างขาวๆนี่
โอ้เอาพี่น้องผสมแล้ว
เอออย่าอย่าอย่าลืมอย่าเบิ่งดี
โอ้ผสมพอพันธุ์นอนเองเลี้ยงตัวแรกนะไว้นะ
ๆเออ เออผสมไว้เบิดแล้วเนี่ยของใบสันเนี่ย
โอ้เอานี่ โอ้บัดบัดแม่พันธุ์นี่ใหญ่สุดซ้ำนี่ตีตาแม่พันธุ์เนี่ย
โอ้ใหญ่ก็มีใหญ่แท้ก็มี
ที่ โอ้วันมันสิบ่
อันนี้ออกออกคลอดเดือนหน้าเนี่ย
โอ้อันนี้เตรียมคลอดแล้ว
เข็มคลอดเดียวมึงท้องใหญ่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องไป
นี่เนี่ย
เตรียมคลอดแล้ว
เข็มคลอดเดียวนี่เนี่ยมาละพี่พี่
โอ้อันนี้คือท้องโอ้ท้องย้อนเต็มเต็มแล้วนี่แม่ตา ปกตินี่ท้องนึงมันได้จากตัวครับ
ประมาณขันหมูแม่ไม่ก็ห้า ตัวที่ห้าตัวบ่เกินหก้
โอ ปุ่นน่ะตาท้องแม่
อันนี้ มันแม่สองแล้วนะลูกที่สอง
โอ้คอกที่สอง
อืม
อืมปัดโทปัดโท
เนี่ยขันหมูป่าได้ค้างขาวหน้ายาว
เนี่ย
จำไว้อย่าไปเชื่อคน
มัน โอ้มันมีจากสายพันธุ์ตาลูกว่ะเจ้า
มีสองสายพันธุ์ด้วย
พันธุ์ใดเนี่ย
ทุ่มหน้าสั่นอันหนึ่ง
อันใดก็
หน้าสั่นทุ่มหน้าสั่นก็มีหมูป่า
หน้าสั้น อันนี้เขาเอิ้นหน้าสั้นขึ้นหน้ายาว
หน้ายาวเนี่ยทุ่ม
โอ้อันนี้หน้ายาวแล้วนี่เดี๋ยวเราเห็นปั๊บปั๊บนี่เด้
อันนี้ลูกมันน่ะ
ลูกมัน
ลูกลูกทุ่มนี่ออกมาจากไอ้
โอ้
ซับใหญ่ด้วยทุ่มน่ะ
โอ้ซื้อลูกเพิ่นมาเลย
เออมันบ่ที่แม่ท้องมามันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดหรอกมัน
โอ้พุ่นอ่ะ อาพี่น้องเห็นบ่พุ่นเรียนจากหมุนติ้วแล้ว
เออมัน่ อืม ปุ่นทั้งนึงอยู่ทั้งตันออกบ่ทันย้ายมาเด้
ไป ไปเดี๋ยวไปเบิ้งสิครับบ้านมันหลายโตรู้ขนาดแม่พันธุ์อยู่นี่ก็เป็นสิบแล้วนี่แม่ตากับลูกนี่แม่
ก็เลยคอกเฮ็ดไว้สิบสองคอก้
โอ คอกไปยังอลังการตอนนี้กำลังขยายอยู่บ่ทันแล้วเด้เป็นบ่ตา
เมื่อบ่แล้วดอก
นี่พี่น้องคันล้มยังใดก็ขออภัยด้วยครับมื้อนี้มาถึกมือล้มยางจังเลยพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวกันล้มก็เสียแล้วครับนี่อ่าไปไปเบิ้งคอกรวมแล้วอีกครับนี่ โอ้มีโครงการโซซาลาเสียวเบิ่นด้วยนี่แม่ตา
โซลาร์เซลล์หนู
อ่าพี่น้องล้มบักแห้งครับมื้อนี้
ลงทุนหลายเด้อ
ลงทุนเบิดหลายแล้วติ
โอ้ลงทุนหมดแล้วโอ้ลืมปิดน้ำ
โอ้น้ำล้นน้ำล้น
เปิดน้ำไหม
โซลาเซลล์ล้นแล้วพี่น้อง ไปได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่ได้ใส่ตาเริ่มต้นที่แรกเนี่ย
ซื้อมาแล้วเขาว่าตัวใด้ดีก็ซื้ออันนี้นี่
โอ อันนี้ นี่พ่อคือแม่ว่าตัวใหญ่เลย
แม่แม่แม่ตัวแม่
ใส่
ทับพุนซับหน่อยแม่พุนซับ
พ่อพูนทรัพย์ คุณใช้โอ้นี่ตีพ่อพันธุ์อีกตัวนึงอ่ะแต่ว่าตัวนี้ซื้อ
พอพุนซับเนี่ย เออ อันนี้ปลาลอยเนี่ย
เนี่ย
นั่นนั่นปลาลอย
โอ้พ่อพันธุ์เนี่ย
พอพันน่ะ
ตัวนี้เด้ปลาคือกันบ่
ตัวนี้ก็ ปลาเกิน
โอ้ตัวนี้แม่บอกใหญ่รุ่นเมตา
แม่ใหญ่ด้วย
อ่าพี่น้องตัวนี้ใหญ่ได้ตัวแม่ได้เนี่ยครับนี่
สาวพุ่มพวงด้วยน่ะ
โอ้สาวพุ่มพวง
อืมพุ่มพวง
พุ่มพวงดวงจันทร์อันนี้ก็เป็นหมูป่าร้อยเบอร์เล่นบ่ตาเนี่ย
ลอยลอยทับลอยไว้ก่อ้น
โอ อันนี้ก็พอร้อย
พอลอย
พ่ออีหยังก็ได้ซื้อเพิ่นน่ะ
พอคุณซับคุณซับลงมาเลย
พูนทรัพย์โอ
เออคุณซับ้
นี่พี่น้องหมูป่าร้อยปานมาตัวใหญ่แท้นี่แม่เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วตาจะเฉียวสองสั้นพุ่นน่ะ
สี่ปี
สี่ปี
เออ
ส่วนมากเพิ่นว่าพอพันธุ์สิใช้งานได้จนมันอายุเท่าไหร่ตา
บ่บ่บ่นั่น
ใช้จน
มันทับตลอดละ
ใช้จนบ่อยู่นำกันพุ่นแล้วเนาะแม่นบ่
เออว่าตอนมันเป็นสัตว์ขึ้นมาเรียนตำรวจ
โอ้มันบ่ให้หรือตามันก็เป็นตาให้เลย
โอ้ย้ำเป็นสัตว์เป็นให้เลยย้ำตัวเมียสัตว์
โอ้มันคบคนได้บ่ใหญ่รุ่นนี้
ว้ายไปใกล้บ่ได้แล้ว
เบิ่งเขี้ยวสองสั้นมันพี่น้อง
เอ้ยจะข่อยญาติเนาะ
หมูป่าแท้เด้พี่น้องมันต้องดูไล่มันบ่ตา
เนี่ยของแท้แล้วน่ะ
ถามจากกิโลตาเคยสั่งบ่เนี่ย
บ่
ตอนยกขึ้นมาบ่แม่นยกหามสี่คนหมดเลยนี่พี่น้องมึงดูเลย
สี่คนห้าคนหมดแล้ว
โอ้ไอหมูป่าเขี้ยวตันเด้อพี่น้องผมเบิ่งเอา
นี่พอพันร้อยพันร้อยเลยนี่ร้อยหมูปลาร้อย
พ่อ พ่อพ่อพันธุ์พูนทรัพย์ เพราะแสดงว่าพ่อพันธุ์มีสองตัวที่ตาเจ้าอ่ะ
สองตัวกับพันผสมเลย
อันนั้นลูกผสม
ลูกผสมแต่ให้ลูกลายเขามักตัวนั้น
โอ้อันนั้น พันธุ์ลูกผสมเหมยนั่นให้ลูกหลาย
อืมนี่ทับพอพุนทรัพย์เพื่อนนี่ก็ได้
อืมทับพูนทรัพย์ไว้โอ้มีแต่ยอดเอ็นเต้นเหมือนท้องหลายเดือนเอาตีตาเนี่ย
อืม ต้อง
ตัวเพิ่งว่า
ที่เขาทองเดือนละ
โอ้ปกติหมูพ้นท้องจากเดือนครับ
สี่เดือน
ที่เดือนออกเลย
เออ
แสดงว่าปีนึงอาจจะได้สองข้อผลว่าสันแม่นบ่ตาย
ปีหนึ่งสียวงสองข้อเนี่ย
โอ้อันนี้รุ่นลูกอีก
นี่ลูกมันเนี่ย
ปลารุ่นทับนี่บอกครับที่เป็นได้ราคาขายอ่ะ
จากน้อยเขาว่าจะมองมันจะบ่ให้เขา
เอาคือไว้เพิ่น
ว่าที่แพงไว้ถึงเจ็ดพันเนี่ย
ที่โอ้ขยายอีกนี่ก็แม่พันธุ์อีก
ขยายพันธุ์พ่อของ พ่อของมัน ดำผู้พันเนี่ย
เนี่ยโอ้สายโอ้อันนี้ลูกครึ่งดำภูพานกับหมูป่าติ
พ่อมันน่ะ เออดำผู้พันกับหมูป่า
อ่าตัวแม่ก็มีตัวผู้ก็มี
ทับออกมาแล้ว ขายไปแล้ว
ปกติ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว ราคาจังไหนครับตัว
ถ้าขายไปวันนี้เจ้าของได้จงไว้คู่หนึ่งเลยน่ะ
ตัวซ้ำนี่ติเจ็ดตัว
บ่น้อยกว่านี้
โอ้ขัด
ถ้าออกมาไม่พอ
ขัดซ้ำนี่เนี่ยแต่ราคาประมาณเท่าไหร่แต่ละตัวเนี่ย
ประมาณพันสามพันนี่แหละ
พันสาม
พันสาม
ขายเป็นคู่ตัวผู้ตัวแม่บอกหรือยังไงครับหรือแม่เรียกเอา
บ่ตัวตัวส่วนมากหมูป่าสิมีตัวผู้หลายเด้
ที่
เออบ่คือหมู่บ้านเขาเด้
เอา เฮ็ดจังไดสิได้ลูกมันไปทำพันธุ์สันตัวแม่
ตัวแม่มันก็มีอยู่มันบ่หลายเท่าตัวผู้นะ
ที่ ส่วนมากสิได้ตัวผู้
นี่มีตัวแม่ตัวเดียวเด้น่ะ
เนี่ยคอกเนี่ย
โอ้ขายไปหลายแล้วขายไป้
โอ ว่ามีได้ตัวผู้แท้สัน
สี่ตัว
ตัวผู้
ห้าตัวเนี่ย
ตัวผู้ก็ว่าสิไล่ก็ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ตัวเดียวซะน้องนั่นก็เป็นหมูเนี่ยท่านแล้วแม่นบ่
เออแม่น เอาไปหั่นด้วย
ที่โอ
เขาร้านอาหารด้ว้ย
นี่ซ้ำเนี่ยพันสาม
อืม
มันได้จากกิโลตาประมาณเนี่ย
สิบกว่าแหละประมาณสิบสี่
โอ้นี่น่าฮักเด้เนาะขันมาแต่น้อยๆสิไล่ไปย่อยเด้แม่นบ่ตา
โอ้ยลายซ้ำแต่งไทยเองวะ
ของนี่คือได้อยู่ธรรมชาติเด้ตาสรุปปา
ขายไปแล้วเจ็ดตัวไปได้ตัวใหญ่เนี่ย
เนี่ย
อืม
มันมันจะคอกออกมารวมกันหมดเลยติแม่พันธุ์น่ะโอ
สองคอก เนี่ยสองแม่เนี่ย้
เนี่ย โอ้ผู้หนาเบิ่งพี่น้อง
พยายามเอายานมก็เอาออกพร้อมกันเลย
มองย่างเล่นเพิ่นนู่น
อืมพูด
เด็กเล็กเด็กน้อยมีหมองออกกำลังกายอย่างดีเลยเป็นบ่ตาม
<laughs> มันออกกำลังกายอย่างดีไปแล้ว ข้าพูดเพิ่นน่ะ
อาหารการอยู่การกินเพิ่นนี่ครับเอาอย่างให้เพิ่นกินเนี่ย
เอา หำคาบเดียวกับผักคือเก่าล่ะ
โอ้เน้นหำ
เออเน้นหำคาบเดียว
แต่แม่พันธุ์แต่ละตัวนี่เพิ่นกินหลายบ่ตา
โอ้เรียนหยุดกับเขาบำรุงเลย
ที่
ท่านมีเป็นมีท้องที่เขาก็ต้องบำรุงแน่
โอ้
ให้หัวอาหารเสริมนั่นแน่
โอ้พอพันธุ์นี่สงดุดันเด้พี่น้องเบิ่งดู
เออมันก็จะมี
เพิ่นเห็น
วิตามินมีอย่างด้วย
โอ้ต้องมีอาหารเสริมอีกแล้วแม่นบ่
มีอาหารเสริมบัดนี้
เบิ่งพี่น้องโต
รอที่คลอดที่เขากับมี
พุ่นน่ะเบิ่งพอพันธุ์ดู
ยาเสริม วิตามินด้วย
โอ้พอพันธุ์หายแท้พี่น้อง
บำรุงนั่นน่ะ
ครับ
ว่าหันขนมันล้นเนาะหัวกระโปรงน่ะ
ที่ โอ้ขนกันล้นคือกัน
ล้นคืออันนี้ก็ล้นอยู่หัวกระโปรงน่ะ
เลี้ยงหมูนี่มันมีโรคมีภัยบ่ตา
นั่นก็ล้น อืมบ่
บ่มีโรคแม่นบ่
บ่ออกมา บ่ได้ยากคือหมู่บ้านเขาเด้บ่ได้ทำคลอดเด้
ที่ บ่ได้ทำคลอด
บ่
ปล่อยมันคลอดเอาเองเลย
ป้อนคลอดเองเลยมันจัดการมันเอง
โอ้น้องนึ่งมันมีคือหมูบ้านเขาบ่
บ่ได้เกี่ยวเขาบ่จะไปใกล้มัน
ที่มันให้ติ
มันสิเฮ็ดทางคือ
โอ
คือนกน่ะ
้ โอ้มันเฮ็ดหัง
มันคาบยังไปเฮ็ดทาง
ที่
สูงโจก็ได้เฮ็ดดีดี้
โอ มันมันสิอายุท้องสี่เดือนว่าติ
ที่เรียนก่อน แต่มัน เฮ็ดเองเลยล่ะบ่ต้องมายุ่งมัน
คัน ต้องหาวัชพืชมาไว้มันติย้ำนั่นตา
เออต้องมีเพียงมีหยังให้มันคาบไปใส่
โอ้มันสิคาบไปเฮ็ดคือหางนกเลยเฮ็ดห้องไว้เลย
ไปเฮ็ด เฮ็ดดีดี เออ เฮ็ด
นั่นพี่น้อง
ห่วงไว้ขึ้นไปนอนคอดรถมัน
ป้าแต่เลี้ยงมา สามสี่เดือนนี่ได้ไข่จากโตแล้วตาม
ขายได้ขายหมูน้อยได้สี่โอ้ได้เจ็ดตัวด้วย
โอ้ถือว่าผลประกอบการดีด้วยเจ็ดโตก็จิว่าเกียบหมื่นหมดเลยสันแม่นบ่
หมื่นกว่าด้วย
พูดหนาหมื่นกว่าพุ่นไปพี่น้อง
ตัวละพันสองไอ้เมียนก็เอาไปซี่ไปเด้อ
เจ้ขนาดเริ่มต้นได้ไข่ก็ถือว่าได้หลายแล้วได้เป็นบ่ครับ
ไอ้เมียนไปซี่ไอ้ยี่วันก็ไปสอง
อืม
อีนางนั่นก็เอาผูไปตัวนึงเด้อ
ที่โอ้ไทยบ้านมาซื้อเทละโตสองโตก็ขายเบิ่นแล้วแม่นบ่
เออขายขายขายย่อยขาย
แต่ว่าคันใหญ่ขึ้นมาเชียวไปหั่นก็ขายกันแม่นบ่ตาตัวผู้อ่ะ
ขายกัน เออขาย
เนี่ยพี่น้องครับเลี้ยงหมูป่านี่
ว่าจะได้ราคา
โอ้เราบ่แม่นเลี้ยงเป็นอาชีพซะแม่แม่นบ่ตาเลี้ยงเป็นงานอดิเรกบ่ครับนี่
ขายรถ แม่น
อาชีพเฮ็ดให้อ้อยพุ่นเด้พี่น้องพุ่นน่ะของเราอ่ะ
เอาตัวอย่างแล้ว
อ้อยอ้อยเราท่วมหัวกำแพงเรา แต่บรรยากาศเราก็ดีเราก็หาแนวเฮ็ดไปเนาะตาเนาะ
ครับครับ
พอได้ออกกำลังกายเจ้าของไปแม่นบ่
แม่นด้วย แม่น
เอาก่อนจากกันนี่ฝากเบอร์โทรเพิ่นนี่นะตาจำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่
อ้อ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ แปดศูนย์
นี่ยังไงเหรออีกไหมโอ้ลืมเลย
โอ้เดี๋ยวผมจะไปลงให้เราอยู่หน้าผมละ
เออลงกันได้เด้อ
ถ้าผู้ใดอยากมาแวะชมมาเล่นมาซื้อมาหา
เออมาเบิ่งมาเบิ่งรถ
สอบถามความรู้แลกเปลี่ยนกันเลี้ยงหมูป่านี่เนาะตาเนาะ
เออมาซื้อไปเฮ็ดพันธุ์ก็ได้
ครับของเรานี่มีหมูป่าแท้เลียดร้อยกับหมูป่าลูกผสมเมยตีมันบ่ตา
เออเมื่อชัน
พันเหมยซานให้ลูกดกด้วยพี่น้องครับ
ของภาคเหนือกับ ไอ้ดำภูพันธุ์มี
ครับผู้ผู้ใดสนใจก็ค่อยมาสอบถามเอาโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับมันนัดแล้วว่าเราสิอยู่คือบ่อยู่
แต่คันร้อยนี่มันให้ลูกหน่อยเลย
โอ้ข้อ
สี่ตัวเบิ่งเบิ่งหมูป่ามันบ่แพงบ่ขยายแบบพันเดียว
ข้อ ที่โอ้แสดงว่าข้อเสียของหมูป่าแท้คือลูกบ่ดก
เออ ลูกบ่ดกต้องมา ผสมสายพันธุ์ออก
โอ้ต้องต้องเป็นลูกครึ่งเอาเนาะ
แม่นต้องเป็นลูกครึ่ง
พันเหมยซานน่ะมันให้ลูกดกเป็นบ่
ให้ลูกดก
อ่านพี่น้องครับเห็นบอแล้วก็ต้องพัฒนาการไปจังซี่ละเนาะตาเนาะ
ศึกษาแล้วล่ะ อืม
ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาชมก็คอยโทรมาสอบถามล่วงหน้าเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละเนาะตาเนาะ
ครับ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 
ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ